สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวคุณจ๋านะคะสำหรับเมนูของเราวันนี้นะคะจะทำหมูทอดกระเทียมพริกสดนะคะเป็นเมนูดัง ฮิตยอดฮิตของเมืองพัทยาเลยนะคะตอนนี้ ก็ก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีเนื้อหมูติดมันนะคะจะใช้ตัวแถวหัวไหล่ของเนื้อหมูนะคะเนื้อแดงแถวหัวไหล่นะคะแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสด พริกไทยป่นนะคะซีอิ๊วขาว กระเทียมตำหยาบนะคะ น้ำมันหอยผงปรุงรสพริกไทยป่น ขั้นตอนแรกนะคะเอาเนื้อหมูใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ผสมนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือเนี่ยค่ะขยำขยำเครื่องปรุงคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้จะทำให้หมูนุ่มนะคะ ไม่เหนียวนะคะ เคล็ดลับอยู่ที่เราต้องขยำนะคะขยำเข้าไปเรื่อยๆนานสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องหมักไม่ต้องแช่เย็นไม่ต้องค้างคืนไม่ต้องรอเลยค่ะสูตรนี้หมักแล้วทอดได้ทันทีเลยนะคะรสชาติกลมกล่อมกำลังดี นี่นะคะขยำเข้าไป ให้เครื่องเขาเข้า ทุกส่วนของหมูนะคะหมูจ๋าจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาทอดเขาจะได้นุ่มเนาะ เราจะเน้นชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่มนะคะ ขยำเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ผงแป้งทอดกรอบนะคะเมื่อกี้ในรายการส่วนผสมจะลืมใส่ลงไปนะคะก็แอดเพิ่มไปทางนี้นะคะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะนิดหน่อยค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ขยำขยำเขาให้เข้ากันนะคะ ขยำไปนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะเราก็ไปตั้งน้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเราก็ใช้ ตะหลิวเขี่ยๆนะคะเขี่ยๆไม่ให้หมูเพื่อไม่ให้หมูมันติดกันนะคะ ตอนนี้ คนเรื่อยๆได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ กันเขาติดกระทะด้วยนะคะ นี่นะคะ คนเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ สีเริ่มสวยแล้ว พอหมูเริ่มได้ที่นะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวพร้อมหมูเลยค่ะ ตามด้วยพริกสดนะคะ โอ้ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะทุกคน อยากให้กล้องมันรับกลิ่นได้นะคะ จะได้ส่งไปหาทุกคนได้ค่ะ จะได้รู้ว่ากลิ่นมันหอมมากเลยค่ะ กลิ่นกระเทียม กลิ่นพริกสด กลิ่นพริกไทยนะคะ หอมจริงๆค่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมเป็นเมนู ขึ้นชื่อของพัทยาตอนนี้นะคะ หอมนะคะ หมูกำลังสีสวยเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักเนาะ ถ้าใครอยากให้เกรียมกว่านี้ก็นานกว่านี้ได้นะคะ แต่วันนี้จะอยากกินแบบนุ่มๆนะคะ ไม่อยากให้กรอบเยอะนะคะ ก็จะขึ้นก่อนเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้แบบแข็งกว่านี้หน่อยนะคะ ก็ ทอดต่อได้เลยนะคะ อันนี้แอบชิมไปชิ้นหนึ่งนะ คือแบบว้าวเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ไม่ยาก ทำง่าย อร่อยมากเลยค่ะ ถ้า ให้เด็กทานก็อย่าให้เด็กทานพริกนะคะ เพราะว่ารสชาติเขากำลังดีเลยค่ะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ทานใช้พริก กัดพริกเข้าไปเลยค่ะ เป็นเม็ดแบบ โอ้ มันดีจริงๆอะค่ะทุกคนนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ